สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะฮะคลิปนี้อัดเวลาประมาณหกโมงห้านาทีนะครับหกโมงเย็นนะฮะพระอาทิตย์ลาลับขอบฟ้าไปเมื่อตะกี้เนี่ยนะครับแล้วก็เพื่อนๆทุกคนคงจะได้เจอผมในออกอากาศประมาณสักรอบดึกสามทุ่มสี่ทุ่มหรือเต็มที่ก็ไม่เกินห้าทุ่มนะครับเพราะว่าเราเจอกันในคลิปช่วง ประมาณสักสี่โมงเย็นนะครับน้องก้องสมเกียรติจันทรานะครับรายงานผลการฝึกซ้อมของเขานะครับในการทดสอบการ test ของ โมโต ทู ในเฮเรสสเปนกันไปเรียบร้อยนะครับก็ถือว่าแฟนๆ MotoGP อ่าแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตนะครับแฟนๆที่เชียร์ก้องสมเกียรติในบ้านเราก็ต่างดีใจกันใหญ่เลยนะครับกับเรียกว่าผลในเชิงบวกนะฮะกับการทดสอบการ test ในนักแข่งไทยนะครับใน โมโต ทู กันเนาะแต่นะครับรอบดึกวันนี้คุยเรื่องราวของนักแข่งที่ผลงานดีที่สุดผลงานน่าสนใจโดดเด่นที่สุดในการทดสอบการ test ที่ปอร์ติเมาซึ่งเรียบร้อยจบไปแล้วนะครับต่อไปไม่มีการทดสอบการ test แล้วอีกสัปดาห์กว่าๆก็ลงสนามแข่งขันกันแล้วเนี่ย แต่เป็นนักแข่งน้องใหม่ที่เปลี่ยนค่ายย้ายทีมนะครับอ่าแล้วมีผลงานดีที่สุดนั่นก็คือนักแข่งหมายเลขเจ็ดสิบสาม Alex Marquez นะครับ นักแข่งที่ย้ายจาก แอล ซี อาร์ Honda อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี เนี่ยนะครับแล้วก็ไปสู่ จี พี สองสอง Desmosedici ของทาง Ducati ในทีม Gresini Racing Team ครับวันแรกนั้น Alex Marquez นั้นจบอันดับที่สี่นะครับในการทดสอบแล้วก็วันที่สองจบอันดับที่เจ็ด ถัวเฉลี่ยโดยรวมนั้นผลงานของเขานั้นดีกว่าคนอื่นๆที่เปลี่ยนค่ายย้ายทีมมีเยอะจำได้ไหมฮะ อ่าผมไม่ไล่รายชื่อแล้วกันทุกคนคงจะพอทราบแล้วนะว่าเป็นใครกันบ้างเนี่ยก็แน่นอนนะครับว่าที่มันเป็นไปในแบบนี้เนี่ยอาจจะเดากันได้ไม่ยากตรงที่ว่า Ducati เนี่ยไม่ว่าจะเป็น จี พี เวอร์ชันไหนก็แล้วแต่ใครมาขับจะมีประสบการณ์หรือไม่มีประสบการณ์จะมาจากทีมไหนเนี่ยเมื่อมาปุ๊บเนี่ย พร้อมที่จะเร็วพร้อมที่จะขึ้นหัวแถวได้นั่นเป็นคำจำกัดความที่ ผมที่ใครหลายๆคนเนี่ยได้ฟังกันจนชินหูชินตากันแล้วและดูเหมือนว่ามันก็จะเป็นแบบนั้นไม่มีผิดไม่มีเพี้ยนอ่าใช่ครับเราจะเห็นนักแข่งมากหน้าหลายตาของ Ducati นะครับที่พาเหรดกันวนเวียนขึ้นมาหัวแถวกันอย่างสนุกเลยทีเดียวเนี่ยแม้ว่าฟรานเชสโกบัญญาย่านะครับเปโก้แชมป์โลกของเราเนี่ยจะเยี่ยมยอดยึดหัวแถวตลอดเนี่ยแต่คนอื่นก็ไม่ไม่น้อยหน้าไปกว่าเขานะครับก็ยังคงเกาะกลุ่มกันมาเนี่ยนะฮะดังนั้นนะครับก็มาเกสในรอบนี้เนี่ยเขาหลังจากที่ทดสอบไปในรอบปิดท้ายแล้วอันดับเวลาตัวเลขมันออกมาดีขนาดนี้เจ้าตัวก็เลยเผยนะฮะว่าเป้าหมายของผมคือจะต่อสู้เพื่อท็อปห้าให้ได้ทุกสนาม เพื่อนๆมีความเชื่อแบบนั้นไหมครับว่า นักแข่งอดีตแชมป์โลก โมโต ทรี โมโต ทู คนนี้เนี่ยนะครับจะสามารถที่จะ ทำตามเป้าหมายที่วางไว้ติดหนึ่งในห้าให้ได้ อืมนะครับแล้วก็มาในส่วนของสิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าเรื่องราวที่มันสนับสนุนความคิดนี้แล้วก็ทำไมเจ้าตัวถึงมีความมั่นใจนะนั่นก็เพราะว่า ในปีที่แล้วเนี่ยนะครับอเล็กยกตัวอย่างนะฮะว่าเอเนียบาสเตียนินีซึ่งก็คือเจ้าของเก้าอี้เก่าเก้าอี้ตัวนี้นะครับที่ย้ายขึ้นไปในทีมโรงงานเนี่ยแล้วเขาก็มาแทนบาสเตียเนี่ยอเล็กมองว่าเนี่ยปีแล้วพวกคุณดูสิว่าไม่มีใครคิดเลยนะฮะว่าบาสเตียนินีจะสามารถต่อสู้เพื่ออันดับที่สามได้เพื่อ top สามได้ อ่ะแต่ใช่ฮะก็คือเป็นม้ามืดจริงๆเป็นมวยนอกสายตาจริงๆแหละ แต่สนามแรกเนี่ยก็จัดหนักจัดเต็มนะครับคว้าชัยไปแบบโอ้หักปากกาเซียน หลังจากนั้นมาก็โชว์ผลงานได้อย่างดีเป็นว่าเล่นปาดหน้าทีมโรงงานจนกลายเป็นดราม่าอยู่ช่วงเวลาหนึ่งเนี่ย เห็นไหมฮะ แล้วทีนี้ผมเองก็คิดว่าผมน่าจะเจริญรอยตามบาสเตียได้เหมือนกันเอาละสิฮะเพราะว่ารถแข่งเนี่ยมันตอบสนองมากอเล็กยอมรับนะครับว่าในเมื่อวานนี้แม้ว่าเขาอ่าไม่ใช่ในการทดสอบการ test แม้ว่าเขาจะพลาดล้มไปนะครับอ่าแต่ตัวเลขเวลาที่ออกมาได้เนี่ยมันดีงามคือเขาซ้อมมาแบบสองแบบเลยนะครับทั้งซ้อมเรื่องของ Flying Lap ก็คือเอาเวลาต่อรอบมาเพื่อการ qualify แล้วก็ซ้อมแบบ long run แบบยาวๆเพื่อจำลองการแข่งขันจริงเนี่ยเขาไปได้ดีหมดเลยฮะ แต่ก็มาพลาดล้มจังหวะนั้นเขาบอกว่าเขาเอียงมากไปหน่อย เหมือนแบนโค้งมากไปเกิน limit หน่อยทีนี้พอเรียกว่าตัวมันสัมผัสกับพื้นนี่เขาตกใจนะฮะพอตกใจสมาธิก็เสียหรือเปล่าก็เลยล้มไปแต่ก็ไม่มีอะไรฮะก็เอารถเข้ามาแล้วก็เข้าไปใน pit garage ก็ไม่ได้ว่าเจ็บไม่ได้อะไรแต่ก็พอใจในตัวเลขเวลาที่หนึ่งสามเก้าอ่อนๆนะครับตอนที่ก่อนที่เขาจะล้มเนี่ยหนึ่งสามเก้าจุดสอง หนึ่งสามเก้าจุดสาม ซึ่งมันเป็นเวลาที่ดีมากนะครับถ้าเป็นเวลาของการแข่งขันนะที่ไม่ใช่ Flying Lap เนี่ยนะฮะ เราเขาคิดว่าถ้าเกิดเขาไม่ล้มนะครับหนึ่งรอบจากนั้นไปเขาน่าจะสามารถกดไปได้ หนึ่งสามเก้าจุดศูนย์ เสียด้วยซ้ำ เอออะไรอะไรมันก็ดีไปหมดนะฮะก็เลย นี่นะฮะก็เลยตั้งจุดหมายปลายทางไว้ว่าเนี่ยจะสามารถที่จะต่อสู้เพื่อ top ห้าให้มันได้ แต่ใดๆแล้วก็อย่าลืมนะครับว่า บางทีนะครับในสถานการณ์การแข่งขันจริงเนี่ยมันก็อาจจะมีอะไรที่มันเรียกว่าไม่ง่ายอย่างนั้นแต่ไม่ใช่ว่าเราจะมาดูถูกดูแคลนว่าเฮ้ยทำไมไปฝันไม่สูงไม่เวอร์ผมว่าส่วนตัวผมก็มองว่ามันก็ไม่ได้เวอร์ได้สูงหรอกก็อย่างที่บอกไปนะฮะว่ารถ Ducati มันสมบูรณ์ perfect จริงๆในตอนนี้ แต่สิ่งที่จะต้องเพิ่มมาสำหรับ Alex Marquez นั่นก็คือ ตำแหน่ง grid start การ qualify ในวันเสาร์หรือถ้าใน sprint race ด้วยเนี่ยนะฮะมันจะต้องมีการ qualify กันสองครั้งนะดังนั้นก็คือความเข้มข้นในรอบ Flying Lap เนี่ยรอบจับเวลาเนี่ยมันมันจึงสำคัญมากๆนะครับมันจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยเนี่ยมาร์เกซจะต้องทำตรงนี้ให้มันได้ดีที่สุดนะครับให้มันยกระดับ แบบว่าให้มันยกไปไกลกว่าที่เขาอยู่กับ แอล ซี อาร์ ตอนนั้นคือมันฝันร้ายแล้วลืมไปเถอะใช่ไหมฮะ ทีนี้นะครับเรื่องของพี่ชายล่ะนะครับเขามีการแชร์อะไรยังไงกันบ้างมาเกสก็บอกว่าแน่นอนละผมอยู่คนละโรงงานกันแล้วนะฮะพี่ชายยังอยู่ Honda เขามาอยู่โรงงานเขามาอยู่ Ducati มาอยู่เกรซินี่แล้วเนี่ย บางอย่างมันก็เรียกว่าจำเป็นจะต้องรักษาสปิริตไม่ใช่ว่าจะไปคุยไปอะไรแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะครับแต่ มาร์กก็บ่นให้ฟังนะครับว่าทาง Honda เนี่ยก็คือเหมือนมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมาให้เขาลองให้เขาทำแต่เหมือนมันจะไม่ได้ผลอะไรเลยนั่นก็คือสิ่งที่มาร์กบ่นให้กับอเล็กฟังแล้วก็อเล็กก็มาสื่อสารกับพวกเราซึ่งแค่นี้มันไม่เป็นไรฮะสามารถที่จะบอกที่จะพูดได้ อืมนะครับแฟนๆแหมเมื่อกี้เรากำลังดีใจแล้วกำลังถ้าใครที่เป็น เอฟ ซี เป็นแฟนของทาง Alex Marquez เนี่ยกำลังดีใจว่าโอเคเขามีก้าวที่ยิ่งใหญ่การพัฒนาที่ชัดเจน นะครับในการเปลี่ยนค่ายย้ายทีมเนี่ยแต่พอมาฟังประโยคสั้นๆที่มาร์คบ่นปรับทุกข์ให้เขาฟังเนี่ยว่า ฮอนด้าได้ลองแล้วเหมือนไม่ได้ผลอะไรสักอย่างเลยเนี่ย ก็คงจะแบบว่าเอ้า นะครับ มาตรงนี้กำลังดีใจกับน้องชายแล้วจะมาเครียดกับกับพี่ชายแทนนะทุกคน แต่ก็อเล็กก็ยังมองนะครับว่าเมื่อพูดถึงนักแข่งตัวเต็งนะครับในสายตาของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงเขาก็ยังมองเต็งหนึ่งว่าเป็นฟรานเชสโกบัญญาญาแชมป์โลกเพราะว่าศักยภาพของเครื่องยนต์ของ Ducati เนี่ยพวกเราก็รับทราบกันดีตัวเขาที่เป็นคนขับก็รับทราบกันดีดังนั้นเขามองว่าเปโก้เนี่ยแน่นอนนะครับว่าเป็นเบอร์ ต้นๆอยู่แล้ว รวมทั้งบาสเตียนินี่เพื่อนร่วมทีมของเปโก้ด้วยนะฮะ แล้วก็ฮอเฮมาตินก็เป็นนักแข่งที่มีความเร็วสูงครับ แล้วก็ยกไปถึงอาพิเลียทั้งสามคนนะครับที่น่าจะสร้างความแตกต่างได้ทั้งเอสปาการโรทั้งมาริวิญญาเลสทั้งมิเกลโอลิเวร่า รวมทั้งอดีตแชมป์โลก อย่างเจ้าแฟบนะครับฟาบิโอควาตาราโรก็ยังคงเป็นนักแข่งที่ Alex Marquez มองว่าน่ากลัวอยู่ในทุกวันนี้นะฮะดังนั้นก็โอเคนะครับเมื่อไล่เลียงมาตรงนี้เนี่ยเส้นทางการลุ้น top ห้าของเจ้าตัว มันก็มีโอกาสเป็นไปได้นั่นแหละจะกี่เปอร์เซ็นต์ผมไม่ทราบแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปได้โดยง่ายซะทีเดียวตามที่เราได้เห็นนะครับว่าสุดท้ายแล้วคนนั้นคนนี้ที่บอกว่าเวลาไม่ดีบ่นนั่นบ่นนี่นะครับพอ final lap จริงๆเนี่ยตัวเลขเวลาก็พุ่งขึ้นมาได้นะครับทำให้ เอฟ ซี ใจชื้นขึ้นมาได้ มันก็เป็นแบบนี้นะครับการทดสอบการ test เนี่ยมันก็มีทั้งคนที่ คาดไม่ถึงว่าจะมาได้หรือคนที่ คาดไม่ถึงว่าจะตกลงไปขนาดนั้นได้เช่นกันนะครับดังนั้น เอฟ ซี ของ Alex Marquez เนี่ยไปอยู่ Honda สาม ปีนะครับอยู่กับ แอล ซี อาร์ Honda เนี่ยในช่วงเวลาที่ เครื่องยนต์ของ Honda ประสบปัญหารถแข่งประสบปัญหาไม่มีมาร์คมาร์เกซไม่มีพี่ชายของเขาเนี่ยก็ทุกอย่างเรียบร้อยเข้าสู่ยุคมืดกันไปดังนั้นก้าวออกมาจากยุคมืดมาสู่ Ducati เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับทุกคนก็มาคอยลุ้นคอยเอาใจช่วยเอาใจเชียร์กันต่อนะครับสำหรับ เอฟ ซี ของ Alex Marquez นะครับแต่ผมย้ำนะครับแม้ผมจะบอกว่าเขาคือคนที่โดดเด่นที่สุดในนักแข่งที่เปลี่ยนค่ายย้ายทีมในหลายๆคนก็ตามเนี่ยแต่นักแข่งที่เปลี่ยนค่ายย้ายทีมแต่ละคนก็ไม่ได้ว่าทำผลงานได้ขี้เหร่นะครับเดี๋ยวผมปิดท้ายประเด็นนี้กันแบบรวมๆกันดีกว่านะครับเรื่องของ Alex Marquez ตกไปนะฮะเรา ยกนิ้วให้เขาแล้วกันนะครับในความเยี่ยมยอดแล้วก็เป้าหมายของเขาที่มีเนี่ยแต่คนอื่นๆนะครับก็ถือว่าดี ถ้าวัดโดยรวมเนี่ยนะครับจอห์นเมียเรกรินส์นะครับที่ย้ายข้ามฝั่งจากสูบเรียงมามาสู่วีใน Honda เนี่ยไม่ขี้ริ้วขี้เหร่นะฮะถือว่าพอใช้แล้วกันโอลิเวล่าก็ใช้ได้นะครับในการทดสอบที่ home race เนี่ยรวมทั้งเจ้าหนูนะครับหมายเลข ยี่สิบห้า นะฮะราอูเฟอร์นันเดสก็ถือว่าติดใน top หก top เจ็ด ในวันแรกเสียด้วยซ้ำเนี่ย รวมทั้ง ก็คงจะมีแค่ออกุสโตเฟอร์นันเดสคนเดียวนะครับที่เป็นน้องใหม่ซึ่งก็คงจะต้องเรียกว่าให้โอกาสเขาหน่อย นะถ้าตัดออกุสโตเฟอร์นันเดสออกไปในคนที่เปลี่ยนค่ายย้ายทีมคนอื่นๆผมว่าไม่ได้ขี้เหร่ครับอยู่ในผลงานขั้นพอใช้แต่ออกุสโตเขาจะบ๊วยๆหน่อยเพราะว่า ประสบการณ์ยังไม่มีนะฮะการปรับเนื้อปรับตัวมันต้องเยอะนะครับย้ายข้ามจาก โมโต ทู ขึ้นมา MotoGP นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับนะทุกคนแต่ใดๆทั้งหมดแล้วก็อยากจะย้ำอยากจะบอกกับทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการ test ก็คือการ test การซ้อมก็คือการซ้อมมันย่อมไม่ มีอะไรที่จะสามารถไปเทียบเคียงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในสถานการณ์แข่งขันจริงซึ่งนักแข่งทุกคนจะต้องเจอจะต้องพบกับความกดดันของสถานการณ์แวดล้อมภายนอกต่างๆเยอะแยะมากมายที่มันจะต้องมีผลกับการแข่งขันกันแน่นอนนะครับทุกคนครับก็วันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก แจ้งกันไว้นะครับวันแข่งขันสนามแรกครับที่ปอร์ติเมาเซอร์กิตนะครับสนามที่ใช้ test เมื่อสัปดาห์กว่าๆที่ผ่านมานะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เดี๋ยวตารางเวลาการแข่งขันจะจัดให้ในสัปดาห์สุดท้ายก่อนแล้วกันนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับหลับฝันดีทุกคนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ